ไอ้แค่เสลดหำคอให้หยอก <coughs> อ่า คนหล่อนะดูก็อยู่กับผมเดแดนไฮฮะ อะไรเงี้ยแบบเราจะมาเล่นเกมลายคุกกี้เอ้ย LINE Rangers ดิเออแม่งคุกกี้อะไร ก็ เขาเรียกว่าอะไรนะเก้าเก้าจุดห้าปีใช่ปะเออสำหรับเกม LINE Rangers นะครับ ก็มีอะไรบ้างก็มี อีเวนต์กระดานหมุนนะครับผมมีอยู่ประมาณเก้าผมเข้าสุ่มให้เขาดูดูแล้วกันนะ ดูดูทีมผมอ่ะสายฟรีอย่างผมอ่ะแม่งดวงดีจัดอะดูดิมีไม้ก็แบบแล้วก็คาเคมิจินะครับฟู อยากได้ ก็เดี๋ยวจะมาสุ่มให้ดูเลยแล้วกันแดนก็ไม่อยากจะองจะแอคก็ล็อกก็ล็อกบะลองมาเองว่าปลองปองเปงงแงงแงงชีวิตเธอเฮ้ยไม่ใช่ หรือว่าใช่ กาชาดีกว่าเนี่ยครับผมผมขอแค่หน้าจอแป๊บนึงสำหรับตัวแสงมาใหม่นะครับผมผมมีแค่หกตัวเอง นี่นะครับผมมีบาวอัศวินฝึกหัดนะครับ skill คนดูน่าจะรู้กันแล้วนะครับที่เริ่มมาจากนั้นเราเคยย้ายศัตรูไปด้านหลังดีมากเพราะต้องชีวิตเราของเราเปอร์เซ็นต์ต้านทานมีต้านทานด้วยเพราะเราจะโจมตีในกรณีที่ ขัดขวาง เอ้ยมีการโจมตีพิชิตสุดท้ายดีจัด อุ้ยดี แต่ไอ้พวกสองตัวนี้ผมผมดูละขี้เกียจดูไม่ดีครับเออประมาณนี้แหละ ตัวตัว ตัวใหม่ไม่ทำไมแสงมืดจะเป็นตัวแสงจะเป็นตัวแทงด้วยอ่ะ เนี่ยแทงแทงแทงโอ้โหแทงแม่ง บานละ damage ไม่มีในทีมผมอ่ะ อันนี้ก็อะไรไม่รู้ damage ก็ไม่มี ก่อนแรกเราสมมติว่าเออ แบบเผื่อดวงดีแบบได้สิบตัวสุ่มกาชา โอเค เมื่อกี้ผมสุ่มไปรอบนึงแล้วที่จริงน่าจะมีสิบตัวผมสุ่มได้กาชาหนึ่งเนี่ยเออได้แค่หนึ่ง สิบโอ้โหเกมแม่ง ผมว่าเกมเกมบั๊กครับเกมบั๊กผมว่าใหม่ ข้อหนึ่งกาชาก็ได้มาดู เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหเหี้ยเกม คุณดูเกมได้งานผมจริงว่ะ เออล็อกจัดเลยเกมล็อกมงอ่ะมึงอ่ะเออเอาไปนะครับสุดหล่อสุดหล่อล็อกมงนะครับเนี่ย สุดหล่อล็อกมงกับผมได้ไงล่ะ เออเออเออได้อยู่ได้อยู่แล้วก็มีตั๋วสุ่ม เก้าจุดห้า ปีด้วยนะครับมาดู อ๋อ แสบจมูกไปเลย โอ้ยเกมเกมล็อกมง ล็อกมงกับ การได้ ขนนกยี่สิบห้าตัวยี่สิบห้าขนนกดิ ปามเข้าไปได้ล่ะ โอ้ได้ตัวนี้เฉยเลยโอ้ผมไม่ต้องเอ้ยได้สี่ตัวเลยเหรอ มาทำแป๊ะอะไรสี่ตัวผมไม่ต้องการผมต้องการกบ มึงเอาอีกแล้วแปดตัวแล้วเพื่อน ใจเย็นดิหนุ่มหนุ่มเอ้ย หนุ่มสาวเออเออโอเค thank you นะครับสำหรับของที่เอามาประชดผมนะ กบเก้าดาวอู้ เชื่อได้นึกว่าจะได้อะไรนะ เออ กบเก้าดาวที่อัพบากิผมอะจะได้เก้าดาวแม็กซ์ซะหน่อย ไม่เป็นไรขออัพบากิแป๊บนึงนะครับ บากิยังไม่แม็กเลย ใส่ไปใส่ไป โอ้โห ขึ้นมาแค่สองสองเวล เอาดี โหแปดตัวเฮียเลยจะร้องไห้มึงเอามาหาไปมึงอะ มันใช้ได้เท่าไหร่นะไอตัวเมื่อกี้ที่ผมได้แปดตัวแปดร้อยแปดร้อยก็สิบป่ะ แปดร้อยสี่สิบดีกว่า โอ้แสดงว่าสุ่มได้สองครั้งนี่ก็ไม่เป็นไรนะครับมันดูก็สุ่มเรื่อยๆไม่อะไร ไม่รู้ว่าทำคลิปอะไรอ่ะผมก็ขี้เกียจผมสุ่มไปแล้วคุกกี้คิงดอมผมสุ่มคุกกี้โครอโครอไปแล้ว สามสี่พันอ่ะเออสุ่มแล้วแม่ง <coughs> แม่งผมสุ่มได้สองตัวเลยเว้ยแล้วแม่งได้ super epic ด้วยดูเป็นตัวอะไรได้ Shining Glitter เนี่ยโอ้แทบร้องไห้เลย อันนี้มีอยู่แปดตัว ผมจะข้ามยับๆเลย ได้ได้นักพเนจรไม่เป็นไรผมไม่ต้องการตัวอะไรแล้วในพวกนั้น ผมต้องการแสงมืดมากกว่าตัวแสงอ่ะเออ ผมว่าจะดวงดีกับผมนะจ๊ะทางเกม แบบออกเหมือนแบบพวก โอ๊ย ออกเหมือนแบบไมกี้หรือว่าทาเคมิจิอะไรอย่างงี้จะดวงดีแบบจะดีใจหน่อย จะเล่นเล่นเกมนี้ต่อไปอะไรงี้ ข้าวว่าเจสสิก้า เป็นสองตัวสุดท้ายแล้วผมไม่ไม่หวัง แล้วคนส่งแตงโมเฮ้ยหิวแตงโมเลยงี้พูดงี้อ่ะเอ้ยไม่ใช่พูดงี้ดิ อ๋อ เฮ้ยได้อัศวินหมากลูกสวยในตัววินผม ได้สุ่มอีกเหรอโอเคไป เบาอัศวินฝึกหัด ไปเอ้ยกดผิดกดผิดก็ถือแล้วล่ะให้ตายสินะ ต้องการ บาอัศวินฝึกหัดแล้วนะ ข้าไม่ให้ ข้าไม่ให้เจ้าหรอกนะ สำหรับทีเอ็มที่พูดอย่างนี้ก็ออกมาเลยเล็กเออรู้สึกแข่งกันนั่นนี่ เฮ้ยเกมอะไรอ่ะเกมอะไรอยู่ด้านหลังอะเกมเอ้า เอ้าออกแล้วเงี้ย สำหรับทางเกมพี่จะไม่ออกนะ ต้องออกให้ผมแล้ว ออกให้ผมซิ เฮ้ยได้ยินผมไหมเล่า ออกไงเป้าเฮียสาวคีย์บอร์ดโหนี่เฮียผมไม่มีตัวสุ่มแล้วอะ โอ้ยเป็นหวัด โอเคครับดูผมว่า ผมว่า เออ ก็ได้แล้ว เออ เอ้ยเอ้ย มาดิ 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 เกมไม่ยังมีใจให้ผมอยู่เว้ย สำหรับทางเกมที่พูดว่าอะไร ทางเกมมันจะมีใจให้ผมอยู่ หวังว่าจะโชคดีเป็นคนต่อไป บ่าวอัศวิน หัดฝึกแห่ฝึกหัด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตเฮ้ยไม่ใช่ บ่าวอัศวินฝึกหัดบ่าวอัศวินโอ้ยนี่มูน ไม่อยากได้ครับ เนี่ยมูนหน้าตู้เนี่ย โอ้ยยังไอด้วย โอเคครับดูเกลือไปแล้วโอเคผมไปแล้วไม่ไปดูคลิปแล้วทำ